โอ้โห tier list อะไรอีกแล้วเนี่ย ไม่ค่อยเกย์เกย์มั้ง เริ่มเกย์เกย์ชิบหาย โอเค เดี๋ยวมันจะมีคนมาถาม คิว แอนด์ เอ นะครับว่าพี่พี่ไม่ตัด คิว แอนด์ เอ แล้วเหรอ ตัดอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะเสร็จเดือนหน้า เดือนนี้กูขอลงคลิปนี้ก่อนละกันสำหรับคู่แรกผมขอให้เป็นอุระระกับไลท์เชเวอร์ละกันนะครับ เอามาอยู่นี่ก่อน ไม่ค่อยเกย์คู่นี้น่ารักนะครับ ถึงแม้ในชีวิตจริง พวกนางจะไม่เคยเจอกันเลยก็เถอะ แต่ใน umamusume นะครับ พวกนางเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามของกันและกันเลยนะครับแน่นอนครับสองคนนี้เหมือนยังไงดี เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันละกัน อ่าใช่ เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ไปก่อนละกัน แต่น่าเสียดายนะครับ ที่ผมต้องให้อันนี้เข้าไปด้วย โอเค ไหนดูซิว่าใครจะเป็นรายต่อไป เอาเป็นโอคุริแคปก่อนละกัน ที่เกย์มั้ง แต่ใครคือคู่ของนางเหรอ แน่นอนจะเป็นใครไปได้นอกจาก
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
อ๋อ นี่ไง แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> โอเค ต่อมาผมอยากจะให้เป็น จริงๆอยากจะให้แมคโนโนอยู่ที่ขั้นเกย์ชิบหาย กับเอ่อฮัตจิมิฮัตจิมิแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่พวกนางสองคนไม่ได้ไปต่อ เพราะจริงๆแล้วคู่นี้มันต้องเป็นนี่ต่างหากเราถึงจะถูกต้องนะครับ ไม่สิ ต้องพูดว่าส่วนใหญ่ปัญหาจะเกิดเพราะโกชิปนะฮะ ไปกวนแม็กควีน เพราะฉะนั้นผมขอให้คู่นี้ที่ขั้นเกย์ชิบหายไปก่อนละกัน เกย์มั้ง เอ้ย ผิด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 เกือบเกือบเกือบ นี่ครับสองคนนี้ คู่นี้เหมือนจะเป็น roommate กันด้วยนะ ซึ่งเป็นคู่ที่ดวงดีมากๆเลยครับ โดยเฉพาะมัมโบของเรา ดวงดีแบบสุดๆเลย คู่นี้ผมว่าทุกคนอาจจะเดาไม่ยาก แน่นอนครับว่ามันต้องเป็นเริ่มเกย์สองคนนี้อยู่แล้วอ่าแล้วถามว่าผมเอาฮาจิมิมาทำไมเหรอ จริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ครับ โอเคไหนมีใครเดาถูกบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปละ บ๊ายบาย